ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມີກໍມາປ່ອຍງົວເຖິກເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິມາຈູງມາກິນໃນຄັນນາເນາະ. ຊຸມງົວແມ່ພໍ່ເພິ່ນໄປລ້ຽງເນາະ ພໍ່ເພິ່ນລ້ຽງແຖວນາແຫຼະ. ມາປ່ອຍຈູງກິນແຖວຄັນນາຕອນຄ່ຳຕອນເຊົ້າກໍຜູກຍ້າຍເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ງົວເຖິກໂຕບັກໃຫຍ່ ຈູງກິນຫຍ້າເລາະເມືອຖຽງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ທີ່ເຂົ້າປ່າມາກິນຜູກມັນໄວ້ ມາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ກ່ຽວພີ່ລູກແຄ່ນີ້ນະ ມາເຕີນ
ມັນກ່ຽວ ມັນກ່ຽວ ມັນກ່ຽວ.
ເຈົ້າຄືບໍ່ເບິ່ງງົວ ເອີຍ ບັກງອມເບິ່ງ ພີ້ເດີ ສາສີຈູງກິນທາງພີ້ ມາຫັນຕາມຫຼັງສາວເດີ.
ຕ້ອງງົວຊິກິນກ້າ
ງົວຊິກິນກ້າກະເບິ່ງເລີຍ. ຮ້ອນອີ່ຫຼີ ໝວກກໍບໍ່ຖືເພິ່ນນັ້ນ ເຮົາຄືບໍ່ຖືໝວກແດ່ບໍ່?
ເຈົ້າກໍວ່າສະບາຍດີໄໝ? ຕອນນີ້ໝາດຳກັບໂກໂກ້ກຳລັງຜ່າເຂົ້າຢູ່.
ຜ່າເຂົ້າບໍ່? ມາພີ້ບັກຫຼ້າ ມາພີ້. ມືກ້ອງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືກ້ອງກັບຫຼານເນາະ. ເອົາ ງົວຊິຊົນເພິ່ນ ເພິ່ນເອົາແອມັນເດີ. ຫຼານນ້ອຍເຮີ້ຍ ງົວຊິຊົນເຈົ້າເຕີນ.
ອຸ້ຍ
ນັ້ນ ຂ້ອຍບອກແລ້ວ ເດັກລ້ຽງງົວນີ້ ຢ່າດຶງງົວແພະຢູ່ບໍ່ຫະ? ພະຍັບເຂົ້າໄປຍັງໄກແທ້ ດຶງມັນນະ. ບໍ່ພາວດຶງມັນ ມັນບໍ່ທັນກິນດອກ. ເບິ່ງເອົາລະ ຊອມເອົາ ມັນກິນໄປແຖວຄັນມັນນະເດ້. ເຂົ້າກໍມີແຕ່ຫຍ້າ. ຊອມເດີ ສາວຫຼົກຫຍ້າກ່ອນເດີ. ດຶງຫຍ້າຂຶ້ນກ່ອນ ຫຍ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້. ຫຍ້າກົກຄືເຂົ້ານີ້ແຫຼະ. ລະວັງມັນກິນເຂົ້າເດີລະ. ລະວັງມັນກິນ ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ມັນດຶງຍາກ ຫຍາບອີ່ຫຼີ. ມັນບໍ່ມີນ້ຳເຕີນເອີຍ. ເຂົ້າໃນໜອງນະຂຽວງາມນະພີ່ນ້ອງ. ມຸມ ຂຶ້ນໄປທາງພຸ້ນ ມຸມເບິ່ງ ເຮີ້ຍ ຂຶ້ນໄປທາງພຸ້ນ. ມາຈູງງົວກິນຫຍ້າກັບຫຼານນະພີ່ນ້ອງ.
ตอนค่ำมาจูงตอนค่ำตอนเช้านะ ผูกย้ายเอา จูงคราวเดียวมันกะอิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> หัวหยังอ้วน อย่าใกล้มันหลายเด้อ มันชนเพิ่นเด้อ กะอย่ากะยับออกใกล้ๆ ดีกว่าเสือกนะเอ้ย จั่งจูงมันเลาะไปทางพุ้นจั่งเมือเถียงเลย
โอ้ มันดึงเชือกออกแล้ว
ให้มันกินแถวนี้กันเด้อมุม อย่าใกล้เขาได้ก็เฮ้ย เฮ้ย ดึงขึ้นแน่ละ มันย่ำเขาเลย ดึงได้บ่ เออ ไป ดึงโง่ไป ป้ามานี่ ป้าลูก ระวังมันโคมเจ้าเด้อค่ะ
กินกะเฮานี่แหละ
กินในสายคือให้มันกินซะ
มันหลุด
มันหลุด เลี้ยงได้ให้มันหลุด ป้าเสือกโลด มันโง่ขึ้นมาแล้ว มันใกล้เขาจั่งดึงเอา ป้าเสือกละ เฮ้ย ไปนั่งถ่าอยู่เตียงพุ้นติไว้ ซ้อมเอาไว้ สาวเจ็บท้องอะไรนี่ กินอันน่ะพิษอีกแล้ว เจ็บท้องอีกแล้ว ใส่เกิบให้มันถืกเบื้องแน่
ยืนเขาแหวอยู่
ยืนแฝแหวอยู่ค่ะ จักหน่อยจั่งจูงเลาะเมือทางนาพุ้น งัวซุมพุ้นน่ะ พ่อเลี้ยงอยู่พุ้น ไป ไป มันย่ำขวดแก้วฮะ จนแตก มุม กินแล้วน้ำนะ หมากหญ้าเต็ม <laughs> แทงก็ได้ เดือก
หัวเฮาก็บ่ หัวเฮามีกระเลือกลายได้
ปะเสือกซาบอกนะ ไว้ให้มันไปเองมานี่ แน่ สิพามันไปใส่นะ มันสิชนสาวเลยนี่ เบิ่ง เบิ่งเหลือกให้มึง ถ่าเด้อ เบิ่งข้าวในหนองก่อนงามบ่ บ่ทำอย่าหยอกมันเด้อ มันชนเด้อ เออ เบิ่งแน่เด้อ มันกินข้าวเด้อ สาวมาเบิ่งข้าวในหนองน่ะงามนะพี่น้อง อยู่ในหนองมันบ่มีหญ้าเนาะ แล้วก็น้ำมีประจำอยู่ งามแต่แถวแคมมัน <laughs> แถวเทิงมันไว้นะ งามแต่แถวแคมวางหนองน้ำ แตกเป็นกอเป็นกออยู่นะพี่น้อง ปะเสือกละ มันสิซนเด้อเว้ย ปะโลด ไปนั่งถ่าอยู่เตียงไว้ สาวสิเบิ่งดอกเว้ย นั่งเล่นอยู่เตียงพุ้น แถวหมู่นี้ก็มีแต่หญ้าพี่น้อง ข้าวกะหลกนำกะบ่ไหว หลกไฮ่หนึ่งแล้วยังไฮ่หนึ่ง สิจูงมันเมือหญ้าเลาะทางเมือทางเถียงเนาะพี่น้อง แม่นิกเพิ่นหลกหญ้าอยู่พู้น เบิ่งลูกเบิ่ง งัวสิตำน่ะ ยับไปถอยหลังไปไว เติ้น สาวบอกน่ะนะ พุ้นไปทางหน้าพุ้นแหม สิมาทางหลังงัวได้หยัง มันสิดีดเพิ่นเด้อ ให้มันกินหญ้าเลาะเมือนี่นะ ไป ถอยไป ถอยไป ข้าวแถวนี้ก็งามอยู่ หญ้าบ่อยากหลายปานนี้ บางไฮ่ก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้หากะดำแล้ว มันกะ เฮากะเขียวขึ้น เออ เห็ดไข่สาวเก็บมาคือบ่เอามาซะ บ่เอาบ่ ไปเก็บเอาแม สาวบอกว่าถือมาเด้อ นั่งถ่าสาวอยู่เตียงก่อนก็ได้ แล้วสาวเมือสาวสิฮ้องดอก อย่าหลิ้นมันมานะ สาวบอกนะ อย่าหลิ้นโตมานี่นั่น เติ้น อย่าหลิ้นมันโตนี้นั่น บ่ให้หลิ้น มันสกปรกนะ ไป เอาเห็ดไข่อยู่เตียงพู้น ฮ้องหมาเตี้ยขึ้นเนี่ยนะ มันผ่าข้าวนะเติ้น แต่กี้ตอนนิกยังน้อยนี่ มาจูงควายกินหญ้าพี่น้อง ตอนมีควาย เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วควายกะ ข้าวนาก็ได้ มันอยากงามอยู่แต่ว่า <laughs> ฝนก็บ่ตกมา น้ำนามันก็บกไปเลยเนาะ ฝนบ่ตกมาตื่มอีก เติ้น เติ้นอยู่ไส ไปไสแหละ อย่าเข้าไปในอันน่ะ แมงอันน่ะสิยุมหัวเพิ่น แมงขี้สูดนั่น มันสิติดหัวผม ผมแฮงกูดนะ เออ ลืมถือเอา ถือเอาในเห็ดนะ กับไม้หาสาวให้ถือนะ ลักงัวนะ ไปเด้อ ไปเด้อ โอ้ย งัวเถิก ฮะ แม่เพิ่นหลกหญ้านะพี่น้อง ฮะ เผื่อออกมาอีกกะค่ำหั้นแหละ เพื่อออกมากะค่ำ มุมมาพี้มุม เติ้นเฮ็ดหยัง ฮะ หลักนะไปถิ่มในไสแหละ หลักงัวนะ ถือเอาเด้อ สาวบอกให้ถือเอานะ แดดออกมาอีกแล้วเด้นี่ ค่ำแล้วก็ยังแดดอยู่ หลกหญ้าบ่ หลกหญ้านำทวิกบ่
บ่ กูบ่หลกหญ้าให้กกเสือก กกแหว่ง
เอาถิ่มอยู่คันเด้อล่ะ เก่งอีหลี จูงงัว สาวจูงงัว เอามือดึงออกเลยว่าเติ้น มาพี้เถิก เมือแล้วแบบเผื่อจะออกมามันก็ค่ำ งัวหมู่ใหญ่พ่อเพิ่นเลี้ยงอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง ถือเอาเด้อหลักนะคะ ขัวเอา เสียมขัวเอา นั่น งัวโตนั้นสิลงกินข้าวเลย พ่ออยู่ไสวะ บ่เห็นบ่ หรือเพิ่นไปไสเนาะ เฮ้ย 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 มุม มุม พ่อเฮาบ่เห็นบ่ จักเพิ่นว่าหยัง บ่อยากเล็มในงัวโตนี้นะแม่ เออ อยากเล็มแต่หว่างหน้าเหีย หว่างหญ้าหลายๆ นะ บ่ได้อยากกิน
มึงแล่นมาเหยียบนี่นะเติ้นเนาะ เนาะ
<laughs> อย่าไปให้งัวนะ มันบ่กินดอก ปาลง มาบัดนี้มึง ไวๆ งัวสิชนหัวนะ เห็นบ่ เราเอาเสียมขัวคักปานหยัง เพิ่นละใส่ หลานหลกหญ้าซอยแม่เฒ่าก็ได้
หญ้าน้อยนะ ถอย ถอย ออกสิ เอาไปนี่ เหยียบกกเขาเด้อ
เหยียบกกเขาเด้อเติ้น เมื่อยไปเก็บหมากพริก สิไปเก็บ
ไปเก็บ
สิไปเก็บถ่าเจ้าได้ไหม โอ้ย งัวมันเป็นหยังหาม <laughs> มันคือเฮ็ดแนวนี้เติ้น งัวมันเป็นหยังอะนะ มันเป็นหยังแม่ เป็นหยังพ้นเลย มันเป็นหยังแม่ เออ ต้นนี้เด้อ งัวสิโดดใส่มันพ้นเขามาเลย ไป นั่นนะ แม่ มาพี้มุม เบิ่งมากินหญ้าได้ <laughs> นี่ มา หิบ หิบนี้ <laughs> โอ้ย มากวงแต่งัวอีแม่นี่ พ้นเขามันกระโดดนะแม่ เออ เดี๋ยวนี้ก็มี หนีเด้อเติ้น หีบหนี เติ้น <laughs> มันงอมาทางนี้แล้ว กินหญ้าไหมโม ยังสิพ้นเขาอีกบ่เดี๋ยวนี้นะ มาพี้ มาพี้ กินหญ้าพี้ หีบไปทางไกลเด้อเติ้น กินหญ้าไปไป ให้กินหญ้า ให้กินหญ้า มิกสิเมือเลยเนาะพี่น้อง มิกสิเข้าเก็บหมากพริกอยู่สวนป้าเมือไว้กินอยู่บ้าน มันอยากเบิดเลย หมากพริกสุกเพิ่นนะ เล็มเอาเมือไว้พอได้กิน มาเก็บซอยสาวนะแม่เติ้น โอ้ย ตัวสุกมันอยากเบิดเลยหำเอ้ย เอานี่ จับถุงยางเอาเลย บ่เข้าก็ได้ซะ บ่เข้า บ่เข้ามากะยัง มันกรีด บ่ต้องเข้ามาดอก เจ้าสิเก็บเอาเอง กกหมากหุ่งให้นะเติ้น กกหมากหุ่งหำหลายๆ สิเข้ามาบ่ซะ เข้ามาแล้วไหม เออ เบิ่ง เบิ่งสาวสิเฮ็ดให้นี่ ปะมือนะ โอ้ย เส มาตัวใด โกโก้บ่ เข้ามา อย่าสอนะมัน ไปไล่ให้ในเสี่ยวมึงนะ มันสิคบเสี่ยวไว้ มาจนได้เนาะ เส เออ พอแล้ว อย่าตีมันแฮง โกโก้มาเฮ็ดหยังบัดนี้ สิเมือบ้านมาตำ เก็บหมากพริกก่อน อย่าหยอกมันเด้อฮะ หลายกกนะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่สุก มันสุกนะ เพิ่นเก็บเบิดเลย กำลังเหลือง หมากถั่วเฮา บอกว่า โอ้ มะเขือหมากถั่ว บอกว่าไปเอานำไผ เครือหมากถั่วพี่น้อง เขาสิเอาไปให้อยู่บ่อนอยู่พุ้น เออ เขาสิเอาไปให้อยู่วังอยู่บ่ เออ เห็นสี่ธงบ่ จิหล่อจักโต
8 โต 10 โต 9 โต
8 โต 10 โต 9 โตบ่เด้อ สิเมือบ้านได้บ่ สิเมือนำสาวอยู่ อับเว้า
เมือ
ปิดคลิป
ปิดคลิป
พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อสิ
จบคลิปไว้แค่นี้
พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ป้าก้มหน้าก้ม